นี่โสธรใช่ไหมนี่ อ๋อไม่ใช่อยุธยา อืมปีลึกเลยนะเนี่ยปีสองศูนย์ <laughs> ทองแดง แบบนี้เหรียญนี้เท่าไหร่พี่ สวัสดียามเย็นครับทุกท่านพบกับผมพลภูกามยาวอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมมาอยู่แถวบึงกลุ่มนะครับเดี๋ยวเรามาดูพระเครื่องริมทางกันนะครับว่ามีพระอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยครับ เมื่อกี้ผมเห็นมีพี่เขานะครับซึ่งเป็น เซียนพระนะครับนั่งปล่อยพระด้วยกันนะครับเจอกันบ่อยๆนะครับ มาวางแผงพระอยู่ตรงริมทางนะครับเดี๋ยวเราไปดูพระพี่เขากันครับ แถวนี้จะอยู่ตรง แฟลตบึงกลุ่มนะครับเขาเรียกจะอยู่ตรงเขตนะครับสำนักงานเขตบึงกลุ่มนะครับ ดีครับพี่ ครับ ไปที่โน่นนะครับวันนี้
ครับเนี่ย
สวัสดี ยี่ห้าศตวรรษ นี่
กิน
เนื้อดิน วันก่อนก็ได้มาสององค์ โอ้อันนี้เนื้อชินเนี่ย นี่มีนางพญาด้วย
มันมีหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย มี
อืม อาทิตย์หน้ามีงานประกวดพระเครื่องไปไหมพี่
อยู่ไหน
ตรงนั้นแหละไอ้ บางกะปิอ่ะ
อ่าพันทิพย์นะ
ใช่พี่
มีไอ้ไป ผมไปอย่างนั้นประจำ
อันนี้แหวนหลวงพ่ออะไรพี่ แหวนนี่
หลวงหลวงปู่ม่วงวัดบ้านทวนกาญจนบุรี
เมืองกาญเหรอ
เคยได้ยินไหมหลวงปู่ม่วงหลวงปู่ยิ้ม
ปู่ยิ้มเคยได้ยินอยู่ปู่ยิ้ม
เออหลวงปู่ยิ้ม
พอดีมีลูกอมอยู่ปู่ยิ้ม
ยิ้มกาญจนบุรีพี่ยิ้มวัดหนองบัวน่ะ
ครับ มีเต่า เต่าปู่หลิวหรือเปล่าเนี่ย แต่หนักดีนะ เต่านี่หนักดี สวยเต่าปู่หลิว หาคัดคัดด้วย นี่ ปู่ทวดเตารีด วันนี้ตาไม่มาเหรอครับ
นะ
เห็นวันนั้นมี
คนไหน
ตามานั่งด้วย
มาเดี๋ยวเขาก็มา
อ๋อ เป็นญาติกันเหรอพี่หรือไง
ไม่หรอกครับเขาเขามาดูนี่แหละ เขามาซื้อพระแต่เสียระดับเสียนั่งอยู่ข้างหลังแล้วเสียแล้ว
อ๋อ สมเด็จนี่ก็เนื้อสวยดี
<laughs> ว่าแต่งั้นแหละ คือเขามาดูเขามาตลาดเขาก็เลยแวะดู
อืม สมเด็จ สมเด็จ พิมพ์ใหญ่ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ รูปเหมือนเนี่ย อืม เนี่ยสมเด็จ พิมพ์ใหญ่ อันนี้ก็พระแท้เนี่ย นี่พระแท้ออกวัดเลยนะเนี่ย
ครับอันวัดไอ
ปิดตา
ไอลูกศิษย์หลวงปู่แก้ว
ครับ
วัดเครือวัน
วัดเครือวันนะ ลูกศิษย์สร้างเหรอครับ
นี่ไงนี่ไงหลวงปู่แก้ว
อืม เป็น เป็นลูกศิษย์สร้าง
ครับ
พระ หลัง พระสมเด็จองค์นี้เท่าไหร่พี่
ไหนครับ อันนี้เอาแปดสิบ
แปดสิบบาท นี่ สวยนะ บาท ย่อย มีเหรียญด้วยโสธร ใช่ไหมเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่อยุธยา อืม ปีลึกด้วยนะเนี่ย ปีสองศูนย์ <laughs> ทองแดง แบบนี้เหรียญนี้เท่าไหร่พี่
อยุธยาห้าสิบ
ห้าสิบบาท นี่ พระแท้ ย่อยๆ กำไรไม่แพงนะครับ ใครสนใจมาดูได้ อยู่นี่ทุกเย็นถ้าฝนไม่ตก นี่ปีหนึ่งสี่นี่ก็สวยนะ โอเคนะครับ วันนี้ขอตัวลาทุกท่านแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณพี่ๆเขาด้วย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ